ขาเรียวสลายไขมันกระชับสะโพกท่าเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Audrey on Air อีกแล้วนะคะ วันนี้แนทจะพาทุกคนนะคะ มาลดไขมันต้นขาทำให้ขาเราเนี่ยเรียวกระชับ แล้วก็กระชับสะโพกไปในตัวด้วย เป็นท่าเดียวท่านี้ชื่อท่า wall sit ค่ะ แต่ว่าแนทอะทำท่าเดียวจริง แต่ทำหลายแบบ มาดูเลยว่าวันนี้ wall sit ของเรามีอะไรบ้าง แล้วก็จะลดต้นขาสลายไขมันต้นขาที่ใหญ่ ๆ ของเราได้ยังไงนะคะ ไปดูค่ะ เราจะเริ่มทำท่า wall sit ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เราใช้พื้นที่ไม่มากเลย ตอนนี้แนททำอยู่ที่ระเบียงก็ทำท่า wall sit เนี่ยค่ะ เราจะยืนออกมาจากกำแพงนะคะ1ก้าวเท้าเท่ากับช่วงหัวไหล่แบบนี้เลย หลังจากนั้นมือ หลังแล้วก็ไหล่ชิดกำแพง ค่อยๆสไลด์ตัวลงแขม่วท้องด้วยนะคะ สไลด์ตัวลงให้เป็น 90 องศาแบบนี้ เนี่ยคือท่า wall sit เราจะจับเวลาอยู่ที่ 30 วินาที เริ่มค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 30 วินาทีเท่านั้น ไหวไหวไหว รู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อต้นขา แฮมสตริง แล้วก็สะโพก มีน่องเข้ามาด้วย 30 วินาทีเรียบร้อย ยืนขึ้นมาค่ะ ใครเมื่อยเท้า ให้ขยับได้ เรามาต่อกันที่ท่าที่2นะคะ เดินออกมาจากกำแพง1ก้าว อ้าเท้าเท่ากับช่วงหัวไหล่ มือหลังไหล่ชิดกำแพง สไลด์ตัวลงมาเป็นท่านั่งที่ 90 องศาเข่าไม่เลยปลายเท้า หลังจากนั้นลื่นจัด position ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราจะเขย่งเท้า แบบนี้ 30 วินาทีเหมือนกันค่ะแขม่วท้อง เริ่มค่ะ ท่านี้ขาจะเรียวมากขึ้นจากท่าแรก เรียบร้อย 30 วินาที ยืนขึ้นมาค่ะ ย่ำๆไว้ ต่อมาเป็นท่าที่ 3 จะใช้ เท้าชิดกันแบบนี้แล้วค่อยๆย่อลงไปนะคะ ไม่อ้าเท้านะ ออกมาจากกำแพง1ก้าว หลังไหล่มือ พิงลงไป จับท่าทางแขม่วท้อง สไลด์ลง หลังจากนั้นเราจะยกขาขึ้นมา แบบนี้ สลับข้างกัน 30 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ ที่จะ หนักขึ้น ได้สะโพกมากขึ้น เรียบร้อยค่ะ 30 วินาที เหนื่อยจังเลยอ่ะ นี่คือท่า wall sit ที่เห็นกันนะคะ ก็วันนี้นัดเอาเป็นท่า wall sit แบบธรรมดา แบบเขย่งเท้า แล้วก็แบบยกขาหนึ่งข้าง มาทั้งหมดให้ 3 ท่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะคะ เพิ่งเริ่มทำท่า wall sit ให้ทำท่าละ 30 วินาทีแบบที่นัททำ คนที่ กล้ามเนื้อแข็งแรงให้ทำอยู่ที่ 45 วินาที แต่คนที่ core muscle แข็งแรง ขาแข็งแรงสะโพกแข็งแรง ทำที่ 60 วินาทีต่อ 1 ท่า ท่าหนึ่งได้ทำ3เซตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ หายใจไม่ทัน ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยชื่อ Audrey on air ค่ะสำหรับวันนี้เหนื่อยมาก ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ห้ามทำท่าที่ไม่ถูกต้องนะคะ คือการ เอามือมาพักไว้แบบนี้ อันนี้คือไม่ถูกต้อง ท่าที่สองที่ห้ามทำคือเอาหลังออกมาเลย อย่างนี้ นี่คือท่าที่ไม่ถูกต้องนะคะ ห้ามทำฝากไว้แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ